ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์พารวยนะครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสมาวัดปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ มาตามตัวเลขตัวเบอร์ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ จะแนะนำตามพงษ์เลยครับว่าปู่สิได้ตัวใดครับ
เฮียนมาตั้งแต่เป็นเด่นเพิ่นคือบ่ได้เอาลงให้
ครับ
นี่สูตรนี่
ครับผม แต่เป็นเณร
งวดก่อนนั่น
โดน
มันออกวัน งวดก่อนน่ะมันออกวันเสาร์เนาะ งวดก่อนมันออกวันเสาร์
ครับ
วันเสาร์ก็ว่าวันเสาร์ตัวบ้านี่
ครับ
อ่าวันเสาร์ก็หก หนึ่งแปดมันบ่ล่ะหนึ่งบวกหกได้เจ็ดกับแปดยืนไว้ล่ะดิเจ็ดกับแปด
ครับ
มักหลายตัวบ่มักหลายตัวก็ได้ เจ็ดกับแปดเอายังมาใส่บัตรนี่เอาหนึ่งเอาสองนี่นี่ งวดก่อนเห็นบ่นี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 ่เจ็ดกับแปดยืนละเอาหนึ่งเอาสองเอาห้า
ครับผม
เอาหก เอาเก้ามาเสียบใส่นี่ มันก็ออกห้าแปดเนี่ยมากหลายตัวก็จะจัดให้
ครับผม ครับ
<laughs> ขันว่าปูหาเจ็ดแปด ให้เลขบ่ได้ให้หลายคู่บ่อยากมักให้หลายคู่
ครับ
ก็ว่าว่าเขาเล่นตัว
ครับ
ถ้าอย่างนั้นไม่เอาก็ได้ปู่
ครับ
ห้าเจ็ดแปดไม่อยากเอาแล้วจะไปเอากับปู่สี่ศูนย์กับปู่สี่ห้าไปรถหรอกไปใช้กับไปรถหรอก <laughs> ผมดีแล้ว นี่มันก็ออกห้าแปดเป็นบ่ล่ะ
ครับ
ประกบแล้วมันจะคู่บ่เนี่ยอ๋ออ๋อนี่มากหลายตัวบ่เอาหนึ่งเจ็ด
ครับ
หนึ่งแปดเนี่ยประกบว่า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองเจ็ดสองแปด
ครับ
ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ดหกแปด เก้าเจ็ดเก้าแปดอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอยากได้สิบคู่ก็จะจัดให้ <laughs> เอา ขันว่าปูหาเจ็ดแปดให้เลขกันมักหลายตัวคันให้ตัวน้อยตัวก็ว่าเข้าเล่นตัว
ครับ
ปูที่จัดให้หาว่านี่เลขมันเด่นหยังมันเด่นศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
นี่ ศูนย์กับหนึ่งตัวประทับมันออกวันจันทร์มันสิออกวันจันทร์เนี่ยเนาะ
ครับผม ครับวันจันทร์
นี่เห็นบอกศูนย์กับหนึ่งไม่หลอกเรียกงวดก้อนมันขาดยัง ขาดสามโมมีสาม
ครับ
แล้วก็โมมีศูนย์หนึ่งสองสามโมมี แปดมีเก้ามีเลขขาดสามกับศูนย์นั่นมันบ่มีสามกับศูนย์งวดก่อนเห็นมองได้หลอกนี่มันบ่มีไปซื้อจิตกับอะไรบ่ออกมันก็ไม่ออก
ครับ
ห้าแปดเห็นบ่
ครับ
หนึ่งเก้าเห็นบ่มีวัดเลย
ครับผม
ขอแต่ว่าได้เลขที่ยืนไว้เราเรื่องทุ่มนี่มาใส่มัน
ครับ
มานี่ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งมานี่
ครับ
ที่ประกบแล้วประกบแล้วแล้ว มันที่มีอยู่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง หกศูนย์หกหนึ่ง นี่ บ้านเดียวกันสามศูนย์สามหนึ่ง
เออ
สองศูนย์สองหนึ่งหาจากตัวนับเอา
ไม่มันเขาเรียกพอมาทำตัวนี้
ครับผม
มาท่านตัดได้นี่
นี่เขาเรียกพอมาทำหมดสองอันนี้
มาท่านตัดได้นี่แหละประจำวัน
อันนี้เลข เลขประจำวัน
เรียกขาดจังบัดนี่ประจำวัน
ครับ
หนึ่งสองสาม สี่มีห้าบ่มีบ่มีห้า
อืม
ครับ
หกมีเจ็ดมีแปดบ่มีห้าก็แปดบ่มี เก้าก็บ่มี นั่นเรียกขาดห้าแปดเก้าเรียกขาดบ่มีห้าแปดเก้าในหลอกมัน
ครับ
บัดนี้สิตัดได้บัดนี้ นี่ตัดออกจ้ากากบาทที่มาตัดบัดนี้
ครับอยู่ในนี่นะครับผมเห็นอยู่หันแวบๆครับผม
หนสิบเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สิบสี่ สี่สิบเอ็ดตรงกันไปแล้ว
ครับ
สามหนึ่งบ่บ่ได้ตัดสี่หนึ่งมันตรงกันสามศูนย์ก็ตัดบ่ได้สองหนึ่งก็ตัดบ่ได้สองศูนย์ก็ตัดบ่ได้หกศูนย์สิบสามบวกนั่นน่ะนะสิบสามบวกสิบเก้า สิบสามบวกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองห้าแปดหนึ่งสี่ เจ็ดศูนย์สามหกเก้าไปแล้ว
ครับ
เหลือซ้ำนี่ เบิ่งมันเหลือซ้ำนี่บ้านี่มันสิเหลืออยู่ เอามักแบบนี้ก็ติดจัดให้
ครับ
ล่าง
สี่ศูนย์
นั่นเดี๋ยวพอมาทำมาแล้ว
ครับ
เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ สองศูนย์ สามศูนย์
นั่นมาอีกแล้ว
สามหนึ่ง หก หกหนึ่ง สามหนึ่ง สองศูนย์สองศูนย์นี่แล้วสองหนึ่ง เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว
เหลือแปดตัว
สี่ห้าครับ
ว้าวมักแบบนี้บ่
บนล่าง
เอฟ ซี มักแบบนี้บ่จัดให้เลย
ครับทูสี่ ห้าเจ็ดแปดครับผมสี่ห้าเจ็ดแปดครับพี่น้อง
นะ จัดให้
จัดไป
ครับผม
คันว่า
ครับทูห้าเจ็ดแปด
ขันน้อยตัวพันว่าไว้เข้า
เออ
ครับ
ว่าเข้าเล่นตัว
ครับ งามเว้ย
มางามเลย
ครับผม
พอมาทำ
สี่ศูนย์สามศูนย์
มันเป็นได้จังได๋บ่เข้าบนล่าง
อยู่เทิงหมูแห้งข้างได้เลยว่าทำ
ครับผม บนล่างเด้อพี่น้องเด้อครับผม
มักแบบนี้บ่เออ มักแบบนี้บ่ เอาแบบนี้ก็จัดให้
สี่ ครับ
บ่มักหน่อยตัว
ครับ
ให้หน่อยตัวยังบ่ว่าให้เฮาอยู่
ครับว่าเล่น
ว่าเฮาเล่นตัว
ครับ
กูว่าอยากให้ เอฟ ซี ให้เลขบ่อยากให้หลายตัวเพราะว่าลิตูนเขาเจ้าเว้าจังซี่โลด
ครับ ครับ
ลิตูนหยังลิตูนบ่มีเงินซื้อทุกมื้อเนี่ยคันถือมาถือตัวกันมันก็บ่ขาดทุนคันเลขหลายตัวนั่นน่ะ
ครับ
กูก็ลิตูนแต่ว่า เอฟ ซี ก็บ่ว่าปูเนี่ยเล่นตัว
ครับ
กูบ่อยากให้หลายคู่ซ้ำเลขนะ
ถ้าจังสมมติว่าปูตัดออกเองนี่ปูสิตัดตัวใดครับผม ตัดให้เหลือหน่อยครับ
นี่ละเอาไปเลยมัก
เอาเอาตัวนี้ละติ
แบบบักหลายๆตัวคือปูที่ศูนย์น่ะนะ ปูที่ศูนย์ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้พูดอะไรเขียนให้เลยเอามักแบบนี้ก็เอา
ครับ ครับ
งวดก่อนปูที่ศูนย์สิบสองตัวเป็นบ่ อันนี้บ่ถึงสิบสองนี่
ครับ
หมอเขาบนกับเขาล่าง ต่อไปที่เอาแบบนี้ เอฟ ซี มักแบบนี้ก็ดีจัดแบบนี้
ครับ
ก่อนหวยออกสี่มือห้ามือมาลงเลยเลย
ครับ ออกออกแน่นอนแม่นบ่ปู
เออ
ออกแน่นอน
เออ มักแบบนี้บ่ บนปูใจร้ายบนปูใจหายเนี่ยนี่
ครับ
ปูว่าไว้ฟังปูอยากให้ เอฟ ซี ได้เลขหน่อยๆโต
ครับ
นั่นล่ะบ้านนี้มาว่าให้กันว่า เล่นตัวปูว่าได้เล่นตัวเพียงแต่ว่าคันล่วงเลขหน่อยตัวคู่เดียวบนคู่เดียวล่างคู่เดียวเขาสิอั้นแม่นว่าล่ะ
ครับ
มันเล่นบ่ได้บ้านนี้ใน ใน เว็บก็ซื้อบ่ได้ บ้านนี้ กูก็อยากลงคลิปให้อยู่แต่ว่าขันลงหน่อยตัวมันซื้อบ่ได้บ้านนี้ขันมากหลายตัวเอาเอานี่ไป
ครับ
เออผู้ให้หน่อยตัวบ่มักตัวจังสี่ผู้ที่ลงให้แบบลงให้แล้วมือก้อนมือเลขออกสองมือผู้ที่มาวงกลมให้สิเอาแบบนี้
ครับ ครับ
อ่า
ครับรับทราบครับ
ลงไปหลายๆตัวดีสักวันมันจะเอาตัวไหนอัน
ครับ
เนาะ
ครับผม
มันมีตัวอันเนี่ยอันเบิ่งดูมันหลายๆตัว
ก่อน ก่อนหวยออกจากสามมือแล้วมาวงกลม
เออเออ
เออ
ครับ
วันที่มันออกสิบหกกับกับวันที่หนึ่งแล้ว
ครับ
ประมาณวันที่ยี่สิบเก้าที่วงกลมให้ยี่สิบเก้าสามที่วงกลมให้กันออกวันที่หนึ่งได้นี่
ครับ
มานี่กันออกวันที่ที่หกนี่ที่วงกลมวันที่สิบสี่
ครับ
นั่นแหละ เอาแบบนี้กับเบิ่งในตำรานี่ละขอถ้าว่าได้เลขเด่น
ครับ
ได้เลขติด งวดก้อนก็เจ็ดกับแปดห่อกับเบิ้งล็อกนี่ยืนเจ็ดกับแปดเอาสูตรออกมาใส่ใส่แล้วจะมาตัด
ครับ
นะ งวดก้อนเนี่ยเก้ากับศูนย์
ครับ
เก้ากับศูนย์ยืนเก้ากับศูนย์ก็เอาศูนย์ออกมาใส่มันออกสิบนะ นั่นละ
ครับ
ปูให้เลขนั่นปูบ่อยากให้หลายตัวเว้าจังซี่โลดปูอยากให้เลขคู่เดียวบนคู่เดียวล่างคู่เดียวปูอยากให้แบบนี้บ่อยากให้หลายตัวมันบ่มีเงินซื้อ
ครับ
บานนี้ถือว่าถือตัวกันมันก็บ่คุ้มค่าได้เลขหลายตัวแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เอาคู่เดียวเด็ดๆไปเลยน่ะนะอยากให้แบบนี้
ครับ
มาใน เอฟ ซี ก็ว่าว่าจังซั่นจังซี่ว่าปูเล่นตัวปูบ่เคยเล่นตัวปูอยากให้ เอฟ ซี ได้ทุกคนเพราะว่าเลขนั้นได้มาแล้วแต่ว่าถ้าเขาไปลงคู่หนึ่งสองคู่นี่มันอั้นมันเล่นบ่ได้มานี่ก็ ให้โทรมาเอาเบอร์โทรนั่นน่ะเบอร์โทรก็มีอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ให้โทรมาเอาโทรเราเอาไปซื้อบ้านนี้ที่ที่ลงคลิปให้นั่นผู้ที่คาดออกเหลือบนคู่หนึ่งล่างสองล่างคู่หนึ่งบนคู่หนึ่งเอาก้อนไว้ออกสองมือผู้ที่ลงคลิปให้เอาแบบนี้นะ
ครับผม
แต่ว่าลงให้หลายตัวนี่ต้องก่อนมันจังเทียบไปเอาตัวได้อันมันบ่อันไม่ได้หรอกมันหลายตัว
ครับ
เอาตามนี้ละ
ครับผมครับผม
นี่นี่เบอร์นี่โทรมาเอา
ครับ
นี่
ครับผม
ก้อนหวยออกสามสี่มือปูกับคำนวณได้แล้ว
ครับ ศูนย์
เรื่องแต่ว่าปูว่าอยาก
เก้าห้าสองสามศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดห้า
ลงคลิป อันเลขน้อยตัวว่าอยากลงลงแล้วมันซื้อบ่ได้
ครับ
ขัดท่านก็เอาหลายๆตัวนี่ไปเลย
ครับ
ก้อนหวยออกสองมือจังสีวงกลมให้
ครับผม
เออเอาแบบนี้
ครับ
ลองเรียนสไตล์นี่มาในมากหลายตัวปูกะดีจัดให้คือเขา
ครับอันป้วนใกล้เลขสิออกเลยเด้วงกลมให้รถโดนโดนผมสิได้มา
อันก้อนก้อนหวยออกปูที่วงกลมให้นะ
ครับมือ
มือมันท่านเนี่ยยังจักมือวันที่
มื้อนี้ยี่สิบหก
วันที่สามสิบมันมีสามสิบมือเนาะ
อืมมื้อนี้ยี่สิบหก
วันที่หนึ่งที่สองวันที่สามสิบปูที่วงกลมให้ว่าตัวไหน
ครับผมครับ
อ่า
ผมกระจังสิมารบกวนปูห้าเจ็ดแปด
มีเลขอยู่นี่
ครับ
บนคู่หนึ่ง
ครับ
ล่างสองคู่เท่านั้นอยู่นี่
ครับผม ครับ คือปิวดีแท้
โอ้ยเดี๋ยวเจอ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 
ครับพัดลมนี่
ลงได้ตัวมันอันตัวเอาแบบ
ครับ
เอาแบบหลายๆตัวนี่รถ
ครับผมครับ
อ่ามันจะเอาตัวได้อัน
ครับ ครับ
คอมเมนต์กับคอมเมนต์มา
ปู
กับมาว่า
อันนิมนต์นั่นอวยพรให้ เอฟ ซี นะครับผมลำลำรวยๆนะอวยอวยพรให้
อะไรก็
เอฟ ซี นะอวยพรให้ เอฟ ซี บุญพลาผ้าโชคนะครับผมครับ
อ๋อ ก็ปูหายเจ็บเป็ดกับขอให้ เอฟ ซี ทุกคนถูกมันลำรวย
ครับ
อ่า ให้มีถูกมีไส้ ให้ร่ำรวยร่ำรวยกันถูกทุกคนทุกคน ก็ปูก็ บ่มีหยัง ให้มีแต่คำอวยพรให้ละเพราะว่าปูก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่เพราะว่า
ครับผม
ก็มันก็ เบิดไปหลายแล้วเพราะว่าหลังกุฏินี่มันควรเป็นหลังหน่อยนะเฮ็ดไว้ให้ญาติโยมอยู่เพราะว่า เอฟ ซี มากก็ได้พักนะกูเฮ็ดไว้นี่
ครับ
เพราะว่าก็หาทุนอยู่หาทุนสร้างอยู่
ครับ
ก็อาศัยว่าลงคลิปนี่ละ
ครับ
อ่าถึงหน่อยถึงหลายก็ซอยกันไปก็บ่ได้ว่าดอกปูก็บ่ได้เรียกร้อง
ครับ
แล้วแต่ศรัทธา
ครับ
จะร่วมบริจาคสร้างกุฏิ
ครับ
แบบนี้
ครับผม
บ่ได้บังคับ
ครับผม สาธุ ครับผมเอา
แล้วแต่ศรัทธา
อย่าลืมนะครับเด้อมีประกาศจดนะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับไปแคปหน้าจอไว้ก็ได้หรือว่า จดไปเสี่ยงไปฝันนะครับฝันดีกับฝันบ่ดีกับถือว่าพัน เรียกปูหาเจ็ดแปดนะครับ อันนี้คือเพิ่นพอได้ตัดให้ รอประมาณวันที่สามสิบเพิ่นก็สิตัดให้วงกลมให้เดี๋ยวจักคู่ เพราะฉะนั้นเราก็มาเบิ่งมาชมกันนะครับไปเสี่ยงไปฝันมั้งนะครับเด้อ ให้พี่น้องทุกท่านทุกคน ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับเด้อให้โชคให้มันทุกท่านทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงกันครับเอาไว้คลิปหน้ามาพบกันไหมครับกับสวัสดีครับ